สนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ ช่วงหนึ่งในโครงการทำดีเพื่อพระราชานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำนะครับ และทางกรมทรัพยากรน้ำนะครับก็มีโครงการดีๆนะครับกับโครงการก่อสร้างประปาบ้านศรีทายาทอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลนะครับจากท่านอธิบดีถึงที่มาที่ไปกันเลยครับ และตอนนี้นะครับทางรายการนะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนะครับ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องของโครงการก่อสร้างประปานะครับบ้านศรีทายาทอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้มีที่มาอย่างไรบ้างครับท่าน
เมื่อวันที่1ธันวาคมของปี 2545 นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพร้อมด้วยพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ครับ
เสด็จเยี่ยมพี่น้องประชาชนในโครงการศิลปาชีพ
ครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอำเภอละหานทรายเนี่ยนะครับ
ครับ
เพื่อไปดูโครงการของเรียกว่าศูนย์ศิลปาชีพนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในพื้นที่ภาคของตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับเห็นได้ว่า จะเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับแล้วก็
ครับ
มีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำนะโดยเฉพาะน้ำกินน้ำใช้ในขณะนั้นก็มีทาง ผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านศรีทายาทเนี่ยครับก็ได้เข้าเฝ้ารับเสด็จนะครับก็
ครับ
มีการ ถวายรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการมีปัญหาเรื่องของการ ระบบประปาชนบทนะฮะในขณะนั้นก็หมายความว่า พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่มีเรื่องของการที่น้ำอุปโภคบริโภคจะเพียงพอนะครับที่สำคัญก็คือว่า คุณภาพของน้ำด้วยนะครับซึ่ง
ครับ
ในขณะนั้นนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับท่านก็ได้เสด็จลงถึงพื้นที่นะครับ ก็ได้รับทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ก็ได้มีรับสั่งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายโดยเฉพาะ ส่วนของราชการต่างๆนะครับที่มาในขณะนั้นนะครับตั้งแต่ผู้ว่าการจังหวัดจนถึงคณะที่ ร่วมติดตาม
ครับ
เสด็จกับคณะของ พระองค์ท่านเนี่ยก็มาหารือกันว่า ใครจะรับผิดชอบอะไรตอนนั้นนะครับสำหรับในส่วนของ ระบบประปาชนบทเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการมอบหมายให้ทาง กระทรวงทรัพย์ในขณะนั้นนะครับก็เพิ่ง 2545 ก็เพิ่งมีการเรียกว่าก่อตั้งกระทรวงขึ้นมาใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการ มอบให้ทางกรมทรัพยากรน้ำ
ครับ
นะในขณะนั้นนะฮะก็ไปดูที่ว่าจะทำยังไงนะครับทางกรมทรัพยากรน้ำซึ่งตอนนั้นนะฮะการดูแลรับผิดชอบก็อยู่ในพื้นที่ของ สำนักงานทรัพยากรน้ำภาคที่5นะครับขึ้นอยู่กับจังหวัดนครราชสีมาก็ดูแลในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับทางเจ้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำก็ไปออกสำรวจพื้นที่ในการที่จะดูว่า
ครับผม
ในการจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับทางกรมก็รับสั่งรับมาเพื่อไปหาทางแก้ไข ก็เป็นที่มาของโครงการก่อสร้างระบบประปาบ้านศรีทายาทอันเนื่องมาจากพระดำริ
อืมครับ
ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผมแล้วตรงจุดนี้นี่ทาง
ครับ
กรมทรัพยากรน้ำนะครับมีส่วนในการสนองพระราชดำริแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินงานยังไงบ้างครับ
คือหลังจากรับสนองมาเรียบร้อยเนี่ยนะกรมก็ไปสำรวจในพื้นที่
ครับ
ก็ ในตำบล ในหมู่บ้านศรีทายาทเนี่ยก็มีพื้นที่ ค่อนข้างใหญ่นะเป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่
ครับ
มีพี่น้องประชาชนอยู่ก็เกือบ300 ครัวเรือนนะครับ
ครับ
เกือบพันคนนะครับ เราทางกรมทรัพยากรน้ำเราก็มาออกแบบนะครับเพื่อจะสร้างเป็นระบบประปาขนาด เรียกว่าขนาดกลางก็แล้วกันกลางค่อนข้างใหญ่นะครับก็ตอนนั้นก็ใช้งบประมาณก็
ครับ
เกือบ8 ล้านบาทนะครับ ก็สำรวจเสร็จนะครับก็มีการ ดูพื้นที่ดูแหล่งปริมาณน้ำ ผิวดินน้ำต้นทุนในการที่นำไปสู่ในการผลิตประปาชนบทก็เริ่มออกแบบเสร็จก็ก่อสร้าง
ครับ
นะครับก็แล้วเสร็จเดือนตุลาคม 2548 นะครับ
ครับ
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนใน บ้านศรีทายาทเนี่ยนะครับได้ใช้น้ำอย่างพอเพียงนะครับก็มี
ครับ
ประโยชน์แล้วก็สามารถทำให้โครงการต่างๆซึ่งเป็นโครงการศิลปาชีพเนี่ยนะได้ใช้น้ำตรงนี้นะครับไปผลิตเพิ่มเป็นมูลค่าให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างดี
ครับ
ก็เป็นสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกับพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งในพื้นที่นะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ในโครงการนี้อย่างเต็มที่ครับ
ครับ อืมครับผมท่านครับแล้วราษฎรนี่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มากน้อยเพียงใดแล้วก็ประโยชน์อะไรบ้างครับท่าน
จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ 10 กว่าปีนี่นะครับเห็นได้ว่า
ครับ
บ้านศรีทายาทเนี่ยนะครับได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่กับโครงการระบบประปา อันเนื่องมาจากพระดำรินะครับ
ครับ
ซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้ใช้น้ำนะครับน้ำกินน้ำใช้เนี่ย
ครับ
อย่างมีประโยชน์อย่างยิ่งซึ่งก็ทำให้หลุดพ้นจากความยากลำบากนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยิ่งนะครับในการที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสนะได้ใช้และได้บริโภคน้ำที่มีคุณภาพนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งผมคิดว่าโครงการหลายๆโครงการเนี่ยของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเราก็เดินตามแนว
ครับท่าน ครับ
พระดำริพระดำรัสของพระองค์ท่านนะครับทุกพระองค์นะครับในการที่จะนำไปสู่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นผมคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างยิ่งก็ทางกรมทรัพยากรน้ำก็จะดำเนินการตามโครงการนี้
ครับ ครับ
ตลอดไปครับ
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับทางรายการนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดีนะครับกรมทรัพยากรน้ำนะครับคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ด้วยนะครับท่านขอบคุณครับ